สนับสนุนโดยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินจากธนาคารออมสิน สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
แล้ววันนี้นะครับเราจะมาตามหาเทพีเปรี้ยวปากกันนะครับประชันความแซ่บกันระหว่างอิงฟ้าสิทธิ์มิตรแกรนด์ กับจอย รินลณีสิทธิ์เปรี้ยวปากอ่า
อ่า
ปกติอิงฟ้าชอบทานรสชาติเป็นประมาณไหนครับ
หนูก็จะชอบแบบเผ็ดเปรี้ยวค่ะหลักๆคือจะไม่ชอบใส่น้ำตาล
ทำไมไม่ถามทางนี้บ้างอะคะกรรมการ
ปกติคุณตำเป็นรสชาติไหนฮะ
เป็นแบบว่าเผ็ดเค็มค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วแล้วปกติแล้วทุกส่วนผสมมัน
ไม่ค่ะยังไม่จบเลย
คุณอันนี้อันนี้คือคุณโรยอะไรฮะ อันนี้คือคุณโรยอะไร
เม็ดเม็ดกระถินค่ะเม็ดกระถินค่ะ
เฮ้ยคุณทำอะไรฮะคุณทำอะไรฮะ
เลียนแบบคุณ
ยังไง ยังไง
เต้นเพลินไปหน่อยอะ
แม่เบิร์ด ผมต้องขออนุญาตลองชิมนะครับ
อ้า อร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ย
อืม เฮ้ย อืม
ยังไม่ได้เคี้ยว
โอ้โห สูสีมากครับ
ยังไม่ได้
อย่างนี้มันไม่เรียกว่าสูสีแล้วค่ะ
คนที่จะมงลง
โอ้ยมีมงกุฎด้วย
เป็นเทพีเปรี้ยวปาก ผมขออนุญาตขนานนามเธอคนนี้ว่าเป็นเจ้าแม่แห่งความแซ่บ
โอ้ย
เขาคือ เขาคือ ไม่น่าเชื่อครับคุณอิงฟ้าครับ
ต้องยอมต้องยอมเขาจริงๆอ่ะอุ้ย
โอ้โหมงลงโอ้โห โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยครับ
แล้วปกติอ่ะคือทานส้มตำก็คือทานแค่ปูปลาร้าอย่างเดียวมั้ย
หลากหลายค่ะบางทีก็จะเป็นตำปูเฉยๆตำไทยตำหอยดองอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันตอบโจทย์เพราะว่าเหมือนเรา บางทีแบบวันไหนง่วงๆอะไรเงี้ยพอทานแล้วมันทำให้เราตื่น
ตื่น อ่ะตอนนี้คือสองสาวเขาเริ่มกันไปแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปทำการบ้านเนาะเนื่องจากชอบแบบอะไรแซ่บๆปลาร้าอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม
ก็เลยพามาที่ร้านนี้เลยครับนี่ยำแหลกปลาแดกเริ่ดแอดสายไหมนั่นเอง
อืม
โอ้ยจะบอก
ขนความแซ่บจากอีสานมาเมืองกรุงเลย
ค่ะ ร้านนี้นะคะเขามีฉายาด้วยค่ะว่าเป็นร้านเด็ดปลาร้ายืนหนึ่งย่านสายไหมค่ะอิงฟ้า
อื ม น่าสนใจมากค่ะ
เออไปเลยไหมคะ
ไปเลยครับอามาเลยครับนี่
ไปค่ะ
โอ้เขาจัดมาอลังการมากคุณดูเมนูแต่ละอย่างคือแบบใหญ่มากเอาเรื่องน้ำย่อยก่อนดีกว่าครับอันดับแรกนี่ครับทอดสามสหายครับเขาจะกรอบกันมาแบบทั้งสามอันเลยมีทั้งคางกุ้งนะครับมีหมูสามชั้นอ่าที่กำลังตักอยู่นี่ครับ
ได้ค่ะ อืม มันกรอบมาก
อันนี้คือแหลกรวมเวอร์เป็นจานที่ใหญ่มากครับมีทั้งปูนะครับทั้งหอยแครงนะครับ
ค่ะ
อืม
ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกทั้งอะไรแบบโอ้โหมากันเต็มๆโรยถั่วโรยอะไรมาแบบ
อืม
ชุดใหญ่มากครับเหมาะสำหรับแบบการแบบมากันเยอะๆเป็นหมู่คณะ
คือ แต่ว่าภูมิใจนำเสนอสิ่งที่น้องสาวสั่งมาค่ะ
อะไรฮะ
ที่หนูทานบ่อยๆก็จะเป็นตำหอยดองค่ะเนี้ยถือว่าเป็นหอยดองที่ดูสะอาดพอกินแล้วมันจะรู้เลยค่ะ
ครับ ครับ
อ่า
อ๋อ
ถือว่าผ่านเลยแล้วก็
อืม
อืม
อันนี้เลยยำปูไข่ดอง
ยำปูไข่ดอง
ยำปูไข่ดอง
ชอบกินไข่ปูมากไม่รู้เป็นอะไรมันรู้สึกว่าแบบ
ครับ
มันอร่อยอ่ะมันมัน
มันมันมันหวานใช่ไหมคะแล้ว
อืมอืม
อืม
ก็เมื่อกี้ได้ลองทานไข่ไปแล้วไข่เขาแน่นมากอยากบวชให้เจ้าของร้าน
<laughs>
อร่อยมาก
โอ้โหอยากบวชให้เลยเหรอใครบางคนนะครับชอบหอยนางรมอย่างเช่นตัวผมเนี่ยครับนี่เรามีเหลาหอยนางรมด้วยคือหอยนางรมมาตัว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใหญ่ๆแน่นๆเลยครับทานกับทั้งแบบกระถินทั้งแบบหอมเจียวนะครับเข้ากันมากแล้วน้ำเป็นน้ำปลาร้า
เฮ้ย ขอแนะนำเมนูที่เหมาะกับคุณเต๋อมากเลยค่ะอยู่ตรงหน้าคุณเลยยำตีนไก่
ได้เลย อะไรครับ อ่าคุณคุณอธิบายนิดนึงว่ามันมันเหมาะกับผมตรงบริเวณส่วนยำหรือว่าส่วน
คือ คือแบบเวลาเวลาตีนไก่มันดูแมนแมนนิดนึง
อ่า
เวลาแบบมันเหมาะกับคุณอะเวลาที่คนสวยเขาทานตีนไก่เขาจะเป็นยังไงอะ
เนี่ยแล้วคุณไปทำให้เขาเก่งแล้ว
จริงๆถ้าทานคนเดียวก็มือเลยค่ะแล้วก็ไปล้างเอาอะไรเงี้ยอ่
อ๋อ
แต่สมมติว่าเรากินแบบมิสแกรนด์เราต้องกินยัง
า
อ๋อเออยังไงอ่ะ
ไงอะคะ
กินแบบมิสแกรนด์ก็จะเป็น
อ๋ออ่ามีมาดมีมาด
โอ้ มันต้องขึ้นมานิดนึง
มีมาดนิดหน่อยแต่ละคนมีวิธีกินไม่เหมือนกัน
เขามีความหลากหลาย
แต่เมนูที่ไม่อยากให้พลาดเลยครับอันนี้ครับเป็นแกงแกงอีสานแท้ๆเลยครับแกงเปรอะนั่นเอง
ค่ะ
อุ้ยอันนี้อยากชิมมากค่ะ
นี่เฮ้ยลองไหม
เอาสิคะเอาเอาช่วย
หนูชอบมาก
ชอบชอบแกงเปรอะไหมครับ
เลยค่ะ เอาน้องชอบ
เป็นโรคคลั่งรักหน่อไม้มากๆค่ะ
นี่เขาจะต้มใบย่านางนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเขาจะใส่พวกแบบไม่ฟักทองหน่อไม้บวบหอมเข้าไปนะครับแล้วก็จะเพิ่มความแบบเหมือนหอมหอมนัวๆของน้ำปลาร้าเข้าไปด้วยจากนั้นจะใช้ไฟแรงเคี่ยว
อ๋อเหรอ ค่ะ อืม
หนูว่า
จนผักเนี่ยเปื่อยเลย
น้ำเขามีความเข้มข้นมากเลยอะเนาะแล้วก็แบบหอมแล้วผักที่เขาเลือกมาเขาเลือกมาแต่แบบอ่อนๆอะ
หอมไอเนี่ยค่ะเขาเรียกอะไรนะใบยะนางไหมคะ
ใบยะนางใช่
แกงเปิดคือรสชาติแบบเหมือนเข้มข้นแล้วมันเข้าเนื้อแล้วมันตัวน้ำมันจะมีความแบบงวดงวดอ่ะ
อืม
งวดงวดแล้วมันแบบทานเข้าไปแล้วอร่อยมากการจะทำให้ผักนี่มันเปื่อยนุ่มแบบนี้ได้นะครับการควบคุมไฟให้แรงสม่ำเสมอคงที่เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับทางร้านนะ
อืม
ได้ค่ะ
ครับเขาเลือกใช้ถังเวิลด์แก๊สขนาด
นี่เดี๋ยวตักให้
สิบห้า กิโลกรัมนะครับปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยครับ
ขอบคุณปลาร้ามาเยอะแล้วให้อิงฟ้าลองชิมที่ไม่ปลาร้าบ้างค่ะก็คือยำมะพร้าวกุ้งสด
อืม อ่านี่
คือเขาใช้มะพร้าวเนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะคะเอาไปเผาให้หอมแล้วก็แบบว่ามาตำกับกุ้งสด
อืม มันมันหอมหอมค่ะ
อืม
จอนเนี่ย
ตำปูม้าหลวงพระบาง
เส้นกรอบมากค่ะคือถ้าตำหลวงพระบางอ่ะการเก็บมะละกอหรือการขูดนะคะถ้า
ค่ะ
อือฮึ
ไม่ดีก็คือมันจะเหนียว
อ่า
แต่อันเนี้ยคือจะกรอบมาก
อืม
ค่ะ
เลย
โอ้คนนี้เขาตัวจริงนะ
เขาตัวจริงปกติแล้วทานบ่อยแค่ไหนคะอาทิตย์หนึ่งนี่ทานกี่วัน
ใช่ เกือบทุกวันค่ะ
เมนูที่สั่งบ่อยที่สุดของอิงฟ้า
ตำหอยดองค่ะ
ทำไมเราขึ้นอันดับหนึ่งเลย
โอ้ชอบหอยดองจริงเนาะ
ใช่ชอบมาก
เคยแบบเหมือนแบบนึกอารมณ์แบบขึ้นอกขึ้นใจทำกินเองอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ยบ่อยค่ะบ่อยบ่อย
บ่อยนะ
อะไรเด็ดของเรา
ง่ายสุด basic สุดเลยก็คือยำปลากระป๋องอะไรเงี้ยบางทีก็ทำแบบง่ายๆค่ะกะเพราหรือว่าเส้นหมี่ไก่ฉีกอะไรเงี้ยคืออะไรที่มันเป็นแบบเมนูลวกๆอะไร
ไม่ง่ายนะ
ใช่
เส้นหมี่ไข่ฉีก
มันไม่ได้ฟังดูง่ายนะ
และอย่างในฐานะที่เราเป็นเซียนทางด้านอาหารอีสาน
ครับ เอาอย่า
อ๋อฮะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับร้านนี้ค่ะยำแหลกปลาแดกเลิศ
อ่ะ
อื หนูให้สิบเต็มสิบเลยนะ
อื
ใช่
ม
การันตีโดยอิงฟ้านะครับแวะมาทานกันนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับกับร้านนี้เลยครับยำแหลกปลาแดกเลิศ at สายไหมนะครับอยู่ถนนเพิ่มสินนะครับสายไหมนั่นเองร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงสามทุ่มเลยนะครับหยุดทุกวันพุธนะครับแวะมาทานกันครับ
Confirm เลยค่ะแซ่บอีหลีล้อกระดอกกระเดี่ย
แซ่บโพดโพบักโมบักเขียบค่ะ
เออ
แซ่บโอ้โหเอาแตงโมน้อยหน่าอันนี้คือแปลงมาจากแปลงมาจากอันนี้อีกที
แต่
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ สนับสนุนโดย ไดกินแม็กซ์อินเวอร์เตอร์
สวยลูกดีลูกดีดี feel daddy ลูกดีลูกน่ารักแบบเหมือนซบๆกันแบบอ๋อ
เกลียดอ่ะ
in love อะสุดหรอ
จริงๆเป็นมุมที่หนูรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยได้เห็นอย่างนี้เลยนะสวยแล้วก็แปลกตานะคะ
เออ เนาะเหมือน feel เหมือนอยู่เขาใหญ่มะคือเจ้าของร้านเขาตั้งใจทำให้ดูเป็นปิกนิกเขาใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่
คือร้านว่าสวยแล้วเจ้าของร้านสวยกว่า
โอ้
โอ
ย
้ย
ก็ไม่ต้องให้ใครปูเลยร้อน
ใช่ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Misstar Cafe by Davika
หัวร้อนละ
เย้
โอ้โห อันนี้คือ
เจ้าของร้านเขาไปไหนอะคะวันเนี้ย
ทางคุณใหม่นี่เขาได้ brief มาว่ามอบภาระหน้าที่ให้ผมเป็นตัวแทนของทางร้านเลย
ทางคุณไหว
ถ้าเขามาหนูหนูตายแน่
อ๋อ
ใช่เพราะเราเป็นแบบแฟนคลับเขา
เอาเป็นแฟนคลับปลื้มแอบปลื้มเหรอ
ดันไปเจอแฟนคลับเขาซะก่อน
เอาเด้อ คือที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีหลายโซนมากเป็นโซนสำหรับถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยเพราะน้องใหม่เป็นคนชอบถ่ายรูปโซนนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันแบบเหมือนอารมณ์เหมือนมาปิกนิก
ค่ะ
อื
อ่า
มี feel แบบมีความเขาใหญ่นิดนึงมีแบบดอกไม้มีแบบขนมปังคนก็จะชอบมาถ่ายตรงนี้เยอะหรืออย่างตรงนี้ถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสก็จะมีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆเลย
ม
แล้วโบสถ์นี่คืออะไรคะ
แล้วหลังโบสถ์ข้างในจะเป็นสตูดิโอครับแต่ว่าด้านหน้าก็เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆได้จัดงานได้อีเวนต์ได้ได้หมดครับ
โอ้โห
มุมนี้ชิคมากต้องโดนแล้วค่ะพี่จอยหนูว่าหน้า
เอาป่ะเอาป่ะน้องเอาป่ะเอา
เอาได้
โบสถ์
เอามุมนี้มุมนี้ไปค่ะ
สิลูกไปอ่ะไปไปนำไปเลยลูก
เรามีตากล้องอยู่ค่ะวัน
อ่
ไปลูก
นี้
า
อ่า
อ่ะเดินแบบน่ารักน่ารักดีดีดีสวยสวย
ตรงนี้ไหมคะ
อ่าหันมาโอ้ดีหนึ่งสอง
ได้ไหมคะ
เออดีโฮวันนี้ถือว่าแบบ
เอ้ ย
ฟินมากเพราะว่าเราพามิสแกรนด์มามิสตา
ค่ะ
เอ้
อ่า มิสตาคาเฟ่เขาจะตกแต่งนะครับเป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่า
ย
English Cottage Garden
อ
ค่ะ
เป็นเหมือนแบบสวนอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับ
ืม อ๋อโบสถ์นี่คือที่เป็นสถานที่ที่แบบคนแต่งงานกันใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ใช่ฮะ
ถึงว่าแบบเป็นมุมที่แบบพี่เต๋อกับพี่ใหม่ถ่ายกันบ่อยมากใช่ไหม มุมเนี้ย
ที่ที่ยังไม่เห็นกล้าพูดแล้วเมื่อกี้พูดว่าข้างรักอยู่อ่ะ
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้พูดเยอะอยู่นะ
อ่ะ
เออ
ก็ผมรักมากอะทำไม จูงมือจับมือ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเป็นไรฮะ
แบบมันเขี้ยว
อ๋อมันเที่ยวมันเที่ยวดีดขึ้นมา
นี่เราขอถ่ายรูปกันนะมุมนี้นะเอาขอท่าคุณ
ได้ได้ค่ะ
อ่ะได้เลยโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
นี่อย่าดูรายการเพลินนะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมีรางวัลมาแจกนะคะ ถ่ายเซลฟี่ค่ะกับรายการเปรี้ยวปากเลยนะคะ แล้วก็จะลุ้นรับ voucher ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สอง รางวัลเลยนะคะ ไปทานค่ะที่ร้าน Oakland Cafe and Restaurant นะคะ รีบเซลฟี่เลยค่ะ นี่ขอถ่ายด้วย
อ่ะถ่ายรูปกันไปแบบเกือบครบทุกมุมแล้วน่าจะแบบต้องการพลังงานที่นี่ก็มีทั้งอาหารคาวหวานนะครับซึ่งเด็ดทุกอย่าง
ค่ะ อืม
อื
อร่อยทุกอย่างเลยที่คุณจอยกำลังตักอยู่เนี่ยเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาไก่ครับ
ม อะไรคะ คุณเคยทานไหมคะเมนูนี้
อืม
ผมเคยทานแล้วฮะ
เมนูโปรดของคุณคืออะไรที่เนี่ย
เมนูโปรดของผมคือทางนี้ครับ
อ่
อ่า
ซี่โค
า
เป็นซี่โครงเหรอคะ
รงหมูบาร์บีคิวครับอันนี้คืออร่อยมากแล้วก็เฟรนช์ฟรายที่นี่คือเขาจะทอดมาได้กรอบมากคือจะบอกว่าอาหารที่นี่รสชาติทุกอย่างจะเป็นรสชาติแบบที่น้องใหม่เขาชอบครับแล้วเขามา
จริง
test หมดเลย
อืม
จะบอกว่าสปาเกตตี้ขี้เมาคือรสชาติเขาจัดจ้านจริงๆอิงฟ้าต้องลองชิม
สุดนะ
อืมกรอบจริงนะเนี่ย
ในเบคอนพริก
กรอบมากนี่ไงเห็นไหม
ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เห็นไหมแล้วก็จะมีข้าวหมูผัดซอสซอสจะเป็นสไตล์แบบเหมือนแบบอารมณ์มะเขือเทศนิดนึงจะมีความแบบเหมือนเปรี้ยวๆตัวเนื้อหมูเนี่ยจะนุ่มๆมากเลยครับ
อืม อืม
กลมๆสิ่งที่อยากให้น้องอิงฟ้าได้ชิมนะครับคือนี่เลยครับ
อ
ซุปเห็ดทืรัฟเฟิลครับ
ม อันนี้เป็นของโปรดเหมือนกันค่ะเป็นคนชอบกิน
ใช่ครับ
อืม
เห็ดทรัฟเฟิลมาก
นี่นี่ไงนี่
อืม
หอม
ไงคะ
นี่ครับ
มันค่ะอร่อย แล้วก็อันนี้หนูว่านะอันนี้น่าจะเป็นเมนู
หนูอยากกินอะไร
อันนี้เป็นมัสมั่นไก่ครับคือที่นี่อาหารเขาก็จะหลากหลายมากนะครับมีทั้งแบบมีไทยมีอาหารฝรั่งด้วย
ไทยๆไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารจานเดียวอะไรเงี้ยครับ
แต่ของหวานเขาแบบน่ารักมาก
อันนี้เป็น Red Velvet Waffle นะครับทานกับไอศครีมมัสคาโปนครับ
อ่า
อืม
นี่ครับอันนี้เหมาะกับช่วงเทศกาลแห่งความรักเป็นอย่างยิ่งครับเป็นรูปหัวใจเลย
โอ้ยหน้าตาน่ารักมาก
ไวท์ช็อกโกแลตมูสครับนี่น่ารักมากเนาะถ่ายรูปสวยเลย
อืม
อันนั้นเป็นเลมอนทาร์ตครับแต่มันอร่อยดีมากทุกอย่าง
อันนี้ อันนี้ละมุนแบบ
อืม
ละมุนลิ้นมาก
เฮ้ยดีจริง
ละมุน
ว่าวันแบบเทศกาลสำคัญก็พาคนสำคัญหรือพาเพื่อนอะมาถ่ายรูปหรือว่ามาทานอาหารได้จริงๆบางคนอาจจะคิดว่าแบบ
อืม
อืม
คาเฟ่คืออาจจะมาทานแค่น้ำหรือว่าอะไรแต่หนูว่าคือถ้ามาที่เนี่ยก็ครบจบเลยเพราะมีทั้งแบบของหวานของคาว
อืม ใช่ทุกคน
แถมมีแบบมุมให้ถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยเผลอๆอาจจะได้เจอพี่ใหม่ด้วยเจ้าของร้าน
เนาะ โอ้ ยซึ่งวันนี้เราได้เจอไหมคะ
ใช่ <laughs>
<laughs> เฮ้ยหน้าออกเลย
เป็นไงบ้างคะ
น่ารักมากตัวจริงแบบ หน้าเขาเด็กมากเลยอะหรือว่าเขามีคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
อืม พี่ก็สิบแปดสิบเก้าแล้วแหละถ้างั้นนะ
อุ้ย โอ้ย
ถามสองสาวว่าผมพามาที่ร้านที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในโลกตอนนี้ ใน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 ใจผมนะในความคิดผม
จริงๆเราสองคนไม่ต้องพูดอะไรก็ได้มั้งคุณคุณพูดไปจบแล้ว
ไม่อันนี้คือแค่ความคิดผมไงแต่อยากรู้ว่าเออเป็นไงบ้างครับร้าน Misstar Cafe นะ
อร่อยมากคือหลักๆถ้าหนูให้เป็นแบบ
อืม
the best เลยจะชอบแบบอันนี้มาก
เรดเวลเวท
อ๋อ
ใช่กับ กับอันนี้
Red Velvet อ่าเลย
อ๋อใช่
ก็คือชอบบรรยากาศร้านอะแบบร่มรื่นแบบสวยงามคือต้นไม้เยอะรู้เลยว่าเจ้าของร้านใส่ใจแล้วก็ detail ต่างๆคือแบบดีมาก
ครับ อืม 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 อืม
แล้วจะบอกว่าพาน้องหมามาได้ด้วย
อืมแวะมานะครับที่ร้าน Misstar Cafe by Davika นะครับร้านอยู่ที่ถนนสุขาภิบาล ห้า เขตสายไหมนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนบรรยากาศสวยมากครับร้านนะครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง หกโมงเย็นนะครับก็แวะมาสามารถพาน้องหมามาได้ด้วย
เออ
มาถ่ายรูปสวยๆมาทานอาหารอร่อยๆกันครับ
โอ้โห
เจ้าของร้านสวยมาก
คุณจะมาต้อนรับด้วยมาถ้ามีคนมา
ถ้ามีโอกาสผมจะมา
สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
ไหนๆเราก็อยู่กับน้องอิงฟ้ามหาชนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราก็จะต้องแบบว่าทำการเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยการไลฟ์สดสดๆตอนนี้เลยนะ
ครับ
ได้ค่ะ
เอ อ
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
ได้เลย
อ่าสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะพี่ฟ้าก็
อุ้ย ห้าพันหก
X กับรายการเปรี้ยวปากนั่นเองนะคะ
เย้
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้เลย
วันนี้อิงฟ้า X เปรี้ยวปากไลฟ์นั่นเอง
ใช
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าน้องมาถ่ายรายการเปรี้ยวปากของเราค่ะ
่
เฮ้
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะจะบอกว่าเราไลฟ์อยู่ที่มิสตราคาเฟ่ค่ะ
เฮ้ยร้านใครอะ
ร้านใครอ่ะ
ร้านใครอะบ้าพูดได้หรอ
ร้านใครอ่ะ
คุณได้สิ
พูดจะพูดเป็นร้านน้องใหม่ได้หรอ
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรมันเขี้ยวอ่ะมีคำถามไหม
เอ้ยวันนี้ หลักๆก็จะมี inter fan ที่เป็นชาวเวียดนามค่ะอย่างเช่น
ครับ
Xin chào เวียดนาม
สินชาวครับ
อะไรนะ
Xin chào เวียดนาม
อ๋อสวัสดีป่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีเวียดนามสินชาวเวียดนาม
สินชาว สินชาวเวียดนาม
อ่า Mabuhay ฟิลิปปินส์
มาบูไฮฟิลิปปินส์
ใช่
สบายดี
สบายดีลาวอย่างเงี้
อ่า
อ๋อนี่ครับ
ยเขาบอกว่าพี่จอยพี่เต๋อน่ารักมากค่ะพี่เต๋อหล่อไม่ไหว
เออ โอ้
โอ้ย
แล้ว
ย
ขอบคุณครับ
ไอ้กล้องมันหลอกตาป่ะคะเนี่ย
คุณ
แฟนๆถามมาว่าตอนนี้พี่ฟ้างานเยอะไหม
ครับ อืม
มีงานอะไรบ้างให้ติดตามคะ
อืม ช่วงนี้ก็มีทุกวันเลยค่ะจริงๆก็จะอัปเดตผ่านทางโซเชียลช่องทางของตัวเองแล้ววันนี้ถ่ายทำอะไรที่ไหนอะไรเงี้ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดช่วงปลายกุมภาก็จะมีซีรีส์
อืม ครับ
Show Me Love ค่ะ
เฮ้ย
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 เป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
เหรอ
มันเป็นเกี่ยวกับแนวความน่ารักก็จะมีความเป็นยูริอยู่แล้วก็มีดราม่า
อ๋อ
comedy ปนอยู่ในนั้นด้วยค่ะมีเรื่องของความฝันที่มันจะต้องไปควบคู่กับความรักอะไรเงี้ย
อืม
เอ้ยเล่นคู่กับใครคะ
ใช่ เล่นคู่กับชาลอตครับผม
เย้ ชอบไหมคะ
ชอบไหมครับมารายการ
ชอบปะเนี่ย
ครับ อ้ายโอ้ย
ชอบจัง
ชอบ
เนาะ
ชอบชอบการขายของทุกอย่างที่ทั้งที่น้องใหม่ไม่อยู่
เนาะ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เข้าได้
ขอฉากพี่ฟ้ากับพี่จอยเล่นด้วยกันสักหนึ่งฉากค่ะเอาแล้ว
เอาแล้ว
อ๋อใช่เพราะว่าน้องบอกว่าน้องเขาจะมีซีรีส์ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
ใช
แล้วก็คือความฝันหนึ่งอ่ย่างหนึ่งของน้องก็คือการเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือยังไงอยากเล่นเป็นอะไรยังไง
ตอนนี้บทที่เข้ามาส่วนมากก็จะเป็นแนวแบบว่า คนดีซะส่วนใหญ่แต่ว่าแบบว่าแนวที่หนู
อืม
นางเอกแหละ
อยากเล่นมากๆหนูอยากลองเป็นตัวร้ายสักครั้งหนึ่งอะไรอย่าง
อืมอ๋อ
ทำไมทำไมถึงอยากเป็นตัว
เงี้ย
ใจเรามันร้ายไง
ร้าย
คือเราเป็นคนแบบ
เอ้ยใจเขาไม่ร้ายนะ
ฮะ
เราเป็นคนแบดแบดอะไรอย่างเงี้ย
แบดแบด
อ๋อให้อิงฟ้าลองเล่นได้ไหม
ได้
เออเอออ่ะลองดูไหม
ให้อิงฟ้าลองเล่นแบบร้ายๆพร้อมนะคะ
ค่ะ
action
เออเออเอแคร์นี้มันเน่าแล้วครับกินไม่ได้ครับ
มันกินได้ลองกินก่อน
มันเน่าแล้วครับ
บอกให้กินไง
มันเน่าแล้วครับ
บอกให้กินไง
ยัดปากไปเลยค่ะ
มันมีกลิ่นครับ
กินเข้าไป
ยัดยัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไปอีกอย่าไปสงสารค่ะ
เหมือนเหมือนมีความในใจกันยังไงไม่รู้ อยากฝากรายการเปรี้ยวปากไว้ด้วยนะคะเป็นรายการที่สนุกมากๆเลยเดี๋ยวเรามีเทรนทวิตกันด้วยนะ
อ่า
เย้ ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ
ไปก่อนนะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย
เฮ้ ย
โอ้โหเมื่อกี้สนุกสนานมากไลฟ์ไปเพียงแค่ห้านาทีไม่ได้บอกก่อนล่วงหน้าด้วย
อ่ะ
คนเข้ามาดูเป็นหมื่นเลย
อ่าแต่ว่าขอคุยกับอิงฟ้าสุดท้ายเลยค่ะอันนี้
ครับ
ค่ะ
อยากรู้ส่วนตัวมากเลยอ่ะคือแบบว่าการประกวดนางงามใช่ไหมก็คือแบบเหมือนมีการแข่งขันสูงอ่ะก็ก็ต้องแบบว่ามีมูกันบ้างถูกไหมคะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
เออ
ก็มีมีสัดส่วนมากของหนูก็จะมีเป็นพระพุทธชินราชค่ะที่พิษณุโลกแล้วก็จะมีคำชะโนดค่ะสอง
อืม ครับ อือฮึ
ค่ะ
ที่ที่หลักๆเวลาที่ก่อนเข้ากองก็จะชอบเหมือนแบบเข้าไปขอพรอะไรเงี้ย
อืม แต่ว่าจริงๆก่อนที่เราจะแบบหมุนมูหรือนับถืออะไรก็ต้องแบบเป็นมีจิตใจที่ดีก่อนนะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตั้งมั่นคือไม่ใช่ว่าแบบเหมือนเราไม่เตรียมตัวไม่อะไรเลยแล้วไปมูแล้วหวังจะชนะมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราก็
อืม
ใช่
ต้องแบบเหมือนทำเต็มที่ของเราแล้วก็สร้างแบบเหมือนแบบความมั่นใจทางจิตใจด้วย
อื
ค่ะ
ส่วนหนึ่งซึ่งดีมาก
มใกล้จะอำลาตำแหน่งแล้วใช่ไหมค
อืม
อืม
ะอีกแค่เดือนเดียวเอง
อืม
มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆที่คอย support เราบ้าง
ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนแบบเอ่อรักแล้วก็ support Miss Grand ต่อไปค่ะไม่ว่าคนใหม่ที่มาจะแบบว่าเป็นน้องๆคนไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็อยากให้รักแล้วก็สนับสนุนผลงานใช่เชื่อว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้มาอยู่ในตรงนี้ได้มาเป็น
ครับ อืม
Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม เชื่อว่าทุกคนต้องมีศักยภาพอยู่แล้วแน่นอนค่ะก็ฝากน้องๆด้วยแล้วก็
อืม
ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะคะ เอ็ม จี ไอ แล้วก็ เอ็ม จี ที สองพันยี่สิบสอง ไว้ด้วยแล้วก็จะมีอัปเดตผลงานมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้ ซึ่งน้องอิงฟ้าก็มีทั้งแบบงานแบบงานเบื้องหน้าที่กำลังจะมีแล้วเป็นซีรีส์แล้วก็มีงานที่เกี่ยวกับธุรกิจที่เราทำด้วยเป็นของของเราเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ซึ่งบอกไว้ตั้งแต่เบรกแรกแล้วว่าเอามาฝากด้วยนะคะนั่น
ฮะ
โอ้ย
ก็คือ
เอ้ยอะไรครับอะไรครับ
นี่
โอ้ยมาแล้วนี่
เป็น น้ำปลาร้าอิงฟ้าค่ะ
โอ้
โอ้โ
อันนี้
ย
หนี่
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยที่ทางฟ้าและกองก็คือเราแบบหาแบบน้ำปลาร้าที่ดีที่สุดมาเพื่อให้สำหรับแบบว่าแฟนคลับเราอะไรเงี้ย
นี่นะฮะ ครับ
ขอบคุณมากค่ะอิงฟ้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องอิงฟ้ามากครับ
ยินดีมากค่ะขอบคุณนะคะ
จบรายการแบบสนุกสนานดีกว่า
เฮ้ย
ทำไงอ่ะ
ขอแบบว่า
ท่าเต้นที่เป็นมีม
ท่าเอกลักษณ์ของเขาได้ไหม
เป็นตำนานเป็นแบบสิ่งที่ทำให้แบบทุกคนแบบจดจำอิงฟ้าได้กับท่าเต้น
อ๋อ
ได้ไหมคะจะให้เกียรติเราสอง
นี้เป็นท่าเต้นได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
คนได้ไหมคะ
จินตนาการว่าเรานั่งวีลแชร์ค่ะแล้วก็
นั่งวิวแชร์
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็ย่อขาลงแล้วก็
ย่อขาด้วยเอาย่อขาด้วย
แล้วก็หมุนเอวหมุนเอวนิดนึงแล้วก็หมุนไปพร้อมมือค่ะอย่างนี้อ่าแล้วก็ใส่
เฮ้ยอะไรไอ้นี่เหมือน
เปรี้ยวปากเสาร์หน้าพาไปกินเที่ยวมูที่สมุทรปราการไหว้พระเสริมดวงกันที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแล้วไปกินพิซซ่าเตาถ่าน ปิดท้ายร้านกิมจิเจ้าดัง ห้ามพลาดเลยนะคะ